สดผ่อนได้หมดส่งรถถึงบ้าน
สวัสดีครับ Isuzu D-Max Blue Power ลำเนี้ย แน่นอนครับ หล่อมากๆครับ เพราะว่าถ้าไม่หล่อมากๆก็คงไม่ซื้อเข้ามาครับ คิดง่ายๆครับ เราคัดแต่รถสวยแล้วเราก็เล่นแต่รถสวยจริงๆ ดูรีวิวจนจบมั่นใจครับ คุ้มค่าไฟคุ้มค่าเน็ตที่ดู1,000,000%เจ้าลำนี้รุ่นปี 2019 ซึ่งก็คือโมเดลสุดท้ายของ โฉมนี้แล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น โฉม All New ที่เป็นพลานุภาพพลิกโลกนะครับ ข้อดีข้อเด่นของเจ้าลำนี้ แน่นอนครับมันต้องมีข้อดีมันต้องมีข้อเด่นเหตุผลง่ายๆครับไม่งั้นก็คงไม่ซื้อเข้ามาครับนะข้อที่หนึ่งเลยหลายคนซื้อรถมือสองถามคำแรกเลยครับไมล์เท่าไหร่ลำนี้ไมล์แท้แท้จริงๆจริงๆก็คือแท้ทุกลำครับ ไมล์แท้ๆ 44,000 กว่ากิโลในรีวิวเดี๋ยวพี่อ้นอาจจะพูดใช้คำว่าไมล์ยังไม่ถึง 45,000 ก็แล้วกันนะปัดเศษไปเลยง่ายๆ ต่อมา body สวยๆ นะครับน็อตไม่มีขยับคานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมตะเข็บเดิมฝาเดิมประตูเดิมฝาท้ายเดิมโน่นนี่นั่นคลาสซีสวยๆครับ ข้อดี หลักๆเมื่อกี้เลขไมล์ อะไรอีก body นะครับและภายในเขาโคตรดีเลยครับ แอร์หนาวหนาว book service ครบครับ ภายในโคตรดีอันนี้พูดข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ ทั้งหมดที่ลูกค้าจะได้ดูในรีวิวน่าจะประมาณสัก10กว่านาที20นาทีโดยประมาณเนาะ จะไม่มีคำว่าข้อคิดเห็นนะครับจะมีแต่สิ่งที่เรียกว่าข้อเท็จจริง ทำไมต้องทำเสียงดุเนาะ มันไม่นะให้แบบดูแบบจริงจังใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อะไรอะม่อนอันนี้ให้ดูอะไรอะ
อันนี้พวงกุญแจสำรองครับผมมีครบมีครบ
ได้มาครบ
ใช่ครับ
นะครับ ดูแผงดูอะไรแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวเข้าไปดูเลขไมล์แท้ๆครับคิดง่ายๆครับว่าถ้าไม่แท้ก็คงไม่โง่มาถ่ายโชว์ครับคิดง่ายๆครับ มอนเลี้ยวนะ ถ่ายเลขไมล์ใช่ป่ะ 44,000 กว่าโลถูกไหม
ถูกครับ
นี่ให้ลูกค้าเห็นไอ้นี่ด้วย รบกวนหน่อยนะลงที่มือพี่อ้นสะกิดอยู่เนาะ
ครับ
โอเคป่ะสะกิดเรียกมันนะ
ครับ
นะจ๊ะนี่ดู คิดดูดิยังไม่แกะ ไอ้พลาสติกตรงเรือนไมล์อ่ะไอ้เขาเรียกอะไรวะสติกเกอร์อะตรงเรือนไมล์ยังไม่ได้แกะครับ
อืม โอ้โหพี่อ้นพลาสติกม่านบังแดดยังไม่ได้แกะเลย
แล้วม่อนพูดเฉยๆลูกค้าที่ไหนเขาจะเห็นละม่อน
นี่ครับ
พี่เปิดให้ดีไหมดีไหมดีไหมจะได้เห็นชัดๆดีไหม
ดีครับดีครับผม นี่ครับ
ดีไหมนี่ อันนี้ไม่ได้ว่าเราไปซื้อตลาดแล้วก็หาเรื่องเอามาห่อหลอกเขานะไม่ใช่นะ
ครับ
ลูกค้าสบายใจได้นะ ตัวนี้แผงประตูนะครับจะเป็นลายไม้สีดำเงาเงานะครับเป็นตัวเชนแล้ว มันคือโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น โฉมพลิกโลกปี20นะครับ ให้น้องค่อยๆถ่ายตามสบายเห็นชัดๆน็อตไม่ขยับ เข้าไปถ่ายเบาะแคปแล้วเดี๋ยวอย่าลืมถ่ายเสาน็อตไม่ขยับไม่ต้องรีบใจเย็นๆ รีวิวชิลมากครับรีวิวไปกินน้ำไปครับเพราะหิวครับ น็อตไม่ขยับมอนอย่าลืมถ่ายนะ
ครับผม
รุ่นปี 2019 แท้แท้ เอาละลดระดับมาเล็กน้อยปรื๊ดนะ ดูเบลครับใจเย็นๆพอดีน้องไม่ได้ใช้ไอ้ขาตั้งเขาเรียกนะ ไอ้ไม้อะนะครับอันนี้เรามือล้วนๆเลยนะครับนี่ดูนะปี
ไม้ครับ
2019 นะครับ รีวิวชัดเจนครับถ่ายแบบรีวิวแบบเรียวๆบ้านๆครับ สภาพภายใน กล้าพูดเต็มปากว่าเลี่ยมมากๆเบาะหนังดำด้ายแดง นะครับ โครงสร้างอะไรต่างๆเดิมสนิทสติกเกอร์ อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ดูเลย สติกเกอร์ห้ามเอามือเข้ามานะ แต่จริงหรือว่าสติกเกอร์ที่แปลว่าอะไร
ไม่รู้ครับ
แปลว่าห้ามแชทอย่างเดียวเพราะถ้าว่าแชทอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้ไป นะจ๊ะ กุญแจสำรองได้มาครบ ไม่แท้แท้ 44,000 และแน่นอนครับในคลิปรีวิวจะถ่ายแค่นี้มันจะ ไปพออะไรถูกไหม มันน้อยไปถูกไหม
ถูกครับ
มาครับเล่นกันยาวๆม่อนไปเจอพี่ที่หน้ารถเลยครับไปครับเชิญครับ มาดูสภาพห้องเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวตอนเปิดห้องเครื่อง นะครับก่อนจะเปิด บอกลูกค้าอย่างนี้ครับ รถทุกคัน อ่ะเปิดไปคุยไปก็แล้วกันเนาะ รถทุกคัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนที่จะมาจอดขายอยู่ที่เต็นท์แล้วพี่อ้นไม่มีทางรู้ไม่มีทางทราบเลยว่าใครจะพร้อมออกรถเมื่อไหร่ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
บางคนซื้อเงินสด ลูกค้าบางคนบางท่านบางครอบครัว จัดไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บต้องการออกรถทันทีนึกออกไหม
นึกออกครับ
อารมณ์ของร้อนนะครับนึกออกป่ะ
ครับ
มันเข้าใจพี่ป่ะ
เข้าใจครับ
อารมณ์ของร้อนอ่ะโอเคป่ะ เป็นไงฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่าง เรียบร้อยครับ ให้น้องเข้ามาถ่ายครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะ เลขเครื่องเลขตัวถังเอาไปเช็คที่ศูนย์โน่นนี่นั่นเช็คประวัติเดี๋ยวนี้เขาเช็คได้ไงม่อน
อ๋อ
นะครับเพราะก่อนที่พี่ซื้อเข้าทุกคันพี่ก็กล้าพูดครับว่าเสียตังค่าเช็คก็พอสมควรครับบอกตรงๆนึกออกป่ะ เพราะไม่งั้นเราซวยไงถูกป่ะ
ครับผม ถูกครับ
นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเอาบอกให้อยู่เบ็ดเสร็จชุดนี้ประมาณเกือบ 4,000 บาทนะครับนี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมด ลูกค้าออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนอกจากเติมน้ำมันกับผ่อนอ่ะน้องเอ้ยไปดูน็อตไม่ขยับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาดูที่ฝากระโปรงเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำชนเบาชนหนักตะแคงขวาตะแคงซ้ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ รถสวยมีราคารถสวยอยากได้รถสวยราคาถูกเหมือนรถคว่ำผมไม่มีอันนี้ต้องบอกตรงๆนึกออกปะ
นึกออกครับ
ช้าๆช้าๆใจเย็นว่าใจเย็นใจเย็นค่อยๆอ่ะเข้าไปใหม่เข้ามาใจเย็นให้น้องใจร้อนครับเพราะวัยรุ่นครับ นะครับอ่ะใจเย็นๆลูกค้าเราบางทีอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดยิ่งถ่าย slow slow ยิ่งดีเพราะว่าเขาจะได้เห็นแบบ เหมือนมาดูด้วยตัวเอง เอาละค่อยๆขึ้น มาดู สติกเกอร์ ฝากระโปรงอยู่ครบๆนะครับแต่ถ้าเป็น D-Max โฉมใหม่แล้วเป็นปี 22 ขึ้นไปสติกเกอร์ตัวนี้จะไม่มีแล้วนะแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน นะครับ มอนเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปถ่ายป้ายทะเบียนให้ลูกค้าดูทีป่ะใกล้ๆเลย
ได้ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม ก็อย่างที่พี่บอกบางคนเขาอยากจะไปเช็คว่าเอ้ยมันยังไงอะไรยังไงนึกออกไหมเดี๋ยวนี้มันโลกยุคข้อมูลข่าวสารอยู่แล้ว นะครับ มันโลกยุคข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วฉะนั้นลูกค้าไปเช็คไปอะไรได้เต็มที่ครับโอเคไหม ภาษีถึงกลางปีหน้านะครับ19 กรกฎาคม 2568 นะจ๊ะ
สภาพอย่างนี้นะ ใครได้ไปรางวัลชีวิต
เมื่อกี้เราดูห้องเครื่อง กันไปแล้ว ดูด้านขวาน็อตไม่ขยับอะไรต่างๆก็ดูกันไปแล้วแต่ดูรถทั้งคันครับ ยิ่งลูกค้าไม่ได้มาดูด้วยตัวเองแบบนี้ ไอเสียงติ๊ดๆอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เสียงเกียร์เข้าเกียร์ถอย นะครับยิ่งลูกค้าไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองเขาเรียกว่าดูผ่านรีวิวหรือดูผ่านออนไลน์แบบนี้ไม่ต้องกลัวครับเรารีวิวละเอียดไม่ได้แพ้ลูกค้า มาดู ด้วยตัวเองครับ มานี่แล้วอยากจะให้ดูท้ายรถมากๆครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า อย่าง liner คือรถกระบะมันก็ต้องมีแม็ก liner แถมมาอยู่แล้วถูกไหม อ่ะอย่าง liner อย่าง สภาพคือมันดูออกเลยว่าเจ้าของเดิมไม่ได้มีแบบบรรทุกไม่ได้มีแบบ ใช้งานหนักอะไรเลยของพวกนี้มันดูออกครับอ่ะแต่ให้น้องถ่ายก่อนเดี๋ยวพี่ไม่อยากเดินขวางเดี๋ยวพี่เดินอ้อมไป สภาพแบบนี้คือสดนี่สดจริงๆนะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปที่รถรบกวนมันแต่ไม่ต้องมาใกล้พี่มากก็ได้พี่เขินนี่ให้ดูน้ำมันนี่ อ่ะเข้ามาใกล้ก็ได้ไม่เขินละขอบคุณนะ นี่ ไอเนี่ยแหละคือตัวบ่งชี้ชั้นดีเลยว่าแอร์ยังอยู่ในสภาพที่ดีสภาพที่เย็นฉ่ำนะครับอันนี้คือน้ำทิ้งแอร์เพราะเมื่อกี้เราจอดอยู่ด้านนี้ถูกไหม
ถูกครับ
พี่ถูกป่ะ
ถูกครับ
แล้วพี่ก็ยูเทิร์นมาถูกป่ะ
ครับผม
นะครับมา ว่ากันต่อ 1.9 Cab Highlander Z L นะครับ ชื่อรุ่นจะยาวนิดนึง Isuzu Cab Highlander 1.9L รุ่นปี 2019 ตามที่เปิดใน Safety Belt ให้ดู นอกจากดูสภาพ liner แล้ว มันพอไหมม่อนเอาให้สุดเลยดีไหม
ดีครับ
ดีไหมนี่ดูเลยครับ นี่ สันตะเข็บนะครับ ต่างๆ mark ตะเข็บ พี่ๆบางท่านก็อาจจะเรียกว่าเม็ดอาร์คอะไรก็ว่าไปเรียกอะไรก็เรียกไปครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าเรียกแล้วเข้าใจตรงกันนะครับเห็นไหม
เห็นครับ
นะครับ ลูกค้าเคยคอมเมนต์ว่าทำไมติดพูดคำว่านะครับก็คือจะให้พูดว่าอะไรอ่ะมันก็อย่างอื่นก็คงไม่ได้ไงถูกป่ะ
ถูกครับ
จะบอก ไอ้จุดๆๆหรอมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมมันต้องพูดว่านะครับนะครับอย่างนี้แหละโอเค
โอเคครับ
<laughs> ไม่งั้นมันจะดูไม่ค่อยน่ารักเนาะเดี๋ยวจะดูไม่สุภาพเนาะนะครับ โอเคแหมนะครับอีกนะต่อมานิดนึง กันชนมาม่อนเข้าไปถ่ายกันชนมา เนี่ย <coughs> เนี่ยตัวเชนแล้วมันจะได้กันชนแบบนี้ มันจะคนละลายกับตัวที่ก่อนหน้านี้ก็แล้วกันอ่ะอธิบายสั้นๆนะจ๊ะ มายาวไปยาวไป ปี19 400,000นะครับ 400,000 ต้นต้น กับสภาพขนาดนี้มั่นใจว่าหาไม่ง่ายครับ มา ดูหน้าดูหลังดูขวากันไปแล้วมายาวๆ มาดูภายในฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ มา book service ต่างๆ ขอเราได้มาขอมาจาก เจ้าของเดิมนะครับ เขาเก็บไว้ครบถ้วน นะครับเก็บไว้ในเก๊ะในลิ้นชักนี่แหละอย่างดีเลยนะจ๊ะ เห็นแก้วน้ำเขินเลยมาต่อครับสักครู่ครับมอนเอ้ยอยากถ่ายอะไรเอาเต็มที่เลยโอเคไหม
โอเคครับ
นะครับ6เกียร์ไม่นับถอยนะถอยอีกหนึ่ง เดินทางไกลด้วยความเร็วถูกกฎหมายบนมอเตอร์เวย์รอบใช้อยู่ 2,000 กว่ารอบประหยัดจริงๆ โฉมเนี้ย พี่ ไปส่งลูกค้าบ่อย อ่ะต้องบอกอย่างนี้คือมันเป็นรุ่นหากินของเต็นท์ผมเลยอ่ะนะครับฉะนั้นเวลาเราไปส่งแน่นอนครับรถมันก็ต้องมีการเติมน้ำมันถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะไม่ได้กินน้ำเปล่าเนาะ
<chuckles> ใช่ครับ
ใช่ป่ะ ไม่ได้กินโค้กซีโร่ถูกป่ะ
<chuckles> ถูกครับ
เนี่ยวิ่งเอาความเร็วอย่างที่บอกอะความเร็วใช้คำว่าความเร็วไม่ผิดกฎหมายดีกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ14 15 โลลิตรอันนี้คือเรื่องแบบเรื่อง basic basic เลยนะ คือขับแบบไม่ต้องเลี้ยงให้แบบ แข่งประหยัดชนะเลิศอ่ะ ก็ขับสบายๆ14 15 โลลิตรอันนี้คือขับแบบ สบายๆเลยแหละ แต่ถ้าจะแบบขานิ่งๆเลยนะ ที่แบบเหมือนไปแข่งอ่ะแข่งประหยัดอ่ะ10 ไปปลายอันนั้นเขาทำได้กันแบบทำกันได้สบายแต่ผมอาจจะไม่มีความสามารถขนาดนั้นต้องบอกก่อน นะครับผมรู้ตัวครับ
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> ครับ ถ้าเราพูดคำว่านะครับไม่ได้จะต้องพูดคำว่าอะไรมอนไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ได้เนอะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
มันไม่สุภาพนะมอน
ใช่ครับ
นะถูกนะ
ถูกครับ
มันก็จะไม่ดีนะครับ นะ อย่าลืมถ่ายไล่น็อตไม่ขยับ
น็อตไม่ขยับ นี่ครับผม
มาเลยเดี๋ยวถ่ายล้อด้วย
ได้ครับ
อ่ะ ที่ย้ำให้น้องถ่ายล้ออ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยปิดเองไม่เป็นไร มา คืออย่างนี้ คันนี้ผมใส่แม็ก ของโฉมล่าสุด ก็คือโฉม All New เอามาใส่คันนี้ให้เพราะว่าตอนคันนี้ตอนที่ซื้อมามันจะเป็นแม็ก16 2 4 5 70 16แล้วมันก็หล่อไหมมันก็มาตรฐานไงนึกออกปะ
ครับ
แล้วอย่าง All New อ่ะผมซื้อมาผมก็เอา แม็กของ All New มาใส่ให้เจ้า คันนี้นึกออกไหม
นึกออกครับ
เพื่อที่ลูกค้าจะได้แม็กแท้ของ Isuzu ในรุ่นล่าสุดโอเคป่ะ
โอเคครับ
ดอกยางยังหนาๆอึกอยู่เลยครับยาง Bridgestone Dueler ครับ มา จริงๆมันก็ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วเนาะที่ต้องบอกเพราะว่าแจ้งราคาเหลือแจ้งราคาขอโทษครับลืม เงินเอาสดหรือผ่อนก่อน
เอาผ่อนก่อนครับ
สำหรับลูกค้าประวัติ ปกติไม่จำเป็นต้องดีเลิศนะครับเอาว่าประวัติไม่เสียนะพี่นะ ส่ง6ปีเดือนละ 8,500 บาทมีทอน ส่ง7ปีเดือนละ 7,000 กว่าบาท 7,000 กลางๆ ตัวเลขที่พูดมาทั้งหมด คือกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ใช้เงินดาวน์รถ จ่ายแค่ค่าประกันตามจริงแต่ถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์ของพวกนี้มันเป็นสมการอยู่แล้วอะครับถ้ามีเงินดาวน์มันก็ผ่อนต่ำลงนะครับโอเคไหม
โอเคครับ
เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ไม่ยากครับเอาเป็นว่าถ้า ฟรีดาวน์ ผ่อน6ปีประวัติดีอยู่เดือนละ 8,500 มีทอนส่ง7ปีเดือนละ 7,000 กลางๆและมีอีกเรื่องหนึ่งคือเงินอะไรครับ
เงินสดครับ
419,000 บาทครับไม่มีการเก็บแวตไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายค่าส่งรถค่าโอนกรรมสิทธิ์โน่นนี่นั่นอะไรทุกอย่างเอาเป็นว่าจ่ายเท่านี้แล้วจบครับ
พี่อ้นลืมแกะตะเข็บหรือเปล่า
จริงๆอ่ะ ดูว่าน็อตไม่ขยับอย่างอื่นมันไม่ต้องแกะให้เสียเวลาแล้วนึกออกปะแต่
นึกออกครับ
อยากให้สบายใจถูกไหม
ครับผม
เพราะเราถ่ายทุกคลิปแล้วก็แกะมันทุกให้ดูทุกคันใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขานึกว่าเป็นรถบ้านโลมาน้อยปลอมถูกป่ะ
<laughs> ถูกครับ
ถูกป่ะ
ถูกครับ
โอเคว่าพี่เอาตามใจม่อนเลยครับ เอาให้สบายใจครับมา เอาเดินมาดูดิพี่แหมถามแล้วไม่เดิน
<laughs>
<laughs> หรือมันจะถือกล้องอยู่แล้วให้พี่เลื่อนรถไปอย่างนั้นเหรอมันจะแปลกๆนะบอลนะอ่ะมาทางนี้ถึงป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ถึงครับ
มองเห็นไหม มองเห็นป่ะ
เห็นครับ
อ่ะนี่เลยนะแกะให้ดูเลยอ่ะนี่ดูเลยอ่ะ นี่นะ มองเห็นไหม
เห็นครับผม
เนี่ยไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตุยเย่หาเหวใดๆทั้งสิ้นครับ ด้านขวาก็ลืมแกะนี่หว่า มา อามอนเดินได้ปะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ไปแกะด้านขวาให้ดูด้วยไป
ได้เลยครับ
มาเข้าช่องนี้เลยมอนเอ้ยมา อย่างที่บอกอะถ้าเห็นน็อตไม่ขยับอย่างอื่นมันไม่ต้องดูให้เสียเวลายังได้เลยแต่เอาให้ ลูกค้าไปไง
สบายใจครับ
สบายใจเขาเอาให้เต็มที่เลยเนี่ยดู เนี่ยไม่มีตุ้มตามพลิกคว่ำตะแคงหงายนะครับ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
สบายใจแล้วนะ
สบายใจแล้วครับ
โอเคเพราะเดี๋ยวเขานึกว่า แบบเราไม่ได้ถ่ายใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมถูกไหมถูกป่ะ จะบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีมากครับ ยังถ่ายไม่เสร็จเลยครับแต่คือเราอยู่ในร่มนะอยู่ในเต็นท์นั่นแหละ ยังไม่ทันถ่ายเสร็จเลยครับ ไอ้นี่ฝนตกมันถ่ายให้ดูฝนหน่อยได้ป่ะให้ลูกค้าดูฝนได้ป่ะ <laughs> เนี่ยครับ
นี่ครับ
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางไหนมอน
คนทางนี้ครับ
จริงเหรอมอน
จริงๆครับ
จริงเหรออันนี้อยากบอกใครหรือเปล่า
ไม่ใช่คร
อ๋อั
บ
โอเคมาย้ำอีกทีมาดูนี่ อ่ะเชิญครับพี่ เชิญครับพี่ ไม่แท้แท้ 44,300 กว่าโลนะครับ นี่แหละคือ แล้วสภาพขนาดเนี้ย โอเคเราคงไม่ได้พูดหรอกว่ารถแบบวิเศษบินได้อะไรได้อะเนาะอันนี้แก้วน้ำไม่ได้แถมนะครับอันนี้แก้วผมครับผมหิวนะครับ
ครับ
คือไม่ได้พูดหรอกครับว่ารถมันวิเศษบินได้แต่กับรถ ใช้คำว่าเจ้าตลาดละกัน ซื้อง่ายขายคล่อง อะไรถูกไม่จุกจิกอยากจะเอาไปแต่งซิ่งก็ไปได้ไกลอยากจะขับเดิมๆเครื่องเดิมๆแบบเนี้ยก็โคตรจะประหยัด และเลขไมล์น้อยจริงๆคำว่าไมล์น้อยอะครับ อ่ะ ก่อนที่จะจบก่อนที่จะบุยบุยกันบอกสั้นๆครับไอ้ไมล์น้อยไมล์เยอะอะ ไม่สำคัญเท่าไมล์แท้หรือเปล่าไอ้นั่นแหละคือ keyword นึกออกป่ะไอ้อย่างเงี้ยคือน้อยและแท้ตรวจสอบได้เช็คได้อยากเช็คเท่าไหร่เช็คไปเลยนะครับเบอร์โทรพี่อ้นครับ
ครับ
0000 ครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ ชื่อเต็นท์รถไม่ให้ชื่อสวนสัตว์ครับ พร้อมซื้อจริงโทรมา ไอประเภทโทรเล่นๆ ขอตรงๆเลยไหว้เลยครับ อย่าทำครับแม่งเพอเจอร์นะครับ เอาเป็นว่าพร้อมซื้อจริงแล้วมาครับ อย่างนี้ ไม่ต้องมาก็ได้ครับ เพราะว่าส่งถึงบ้านครับ บริการเต็มที่ โอเค
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ นี่นะครับ เบอร์ตามนี้นะครับ 081-485-0000 เบอร์เต็นท์รถนะครับ ไม่ใช่ call center สวัสดีครับผม